สวัสดีครับ IC Timer ตั้งเวลาได้นานสูงสุดเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น IC Timer เบอร์ NE555 ตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้สูงสุดเป็นหลัก 10 ชั่วโมงนะครับ ถ้าหากว่าต่อดีๆนะครับ เอา C มาขนานกัน ก็สามารถตั้งได้เป็นวันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สูงสุดนะครับ ตั้งได้เป็นวันเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันเป็นชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าถ้าต่อแบบเป็นวันมันจะต้องใช้ C มาต่อขนานกันเยอะตัว ทำให้ สิ้นเปลือง ดังนั้นก็จะใช้อยู่ที่หลักชั่วโมง แต่ถ้าสูงสุดจริงๆ ก็สามารถทำได้เป็นวันนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น microcontroller เรียกย่อๆว่า MCU ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ 20 ขา การตั้งเวลานั้น สูงสุดได้เท่าไหร่ อันนี้ก็สามารถตั้งได้เป็นล้านล้านปีนะครับ ล้านล้านล้านปีนะครับ ไม่ใช่ว่าธรรมดา แต่ตัวมันอยู่ไม่ถึงนะครับ ตั้งเวลาตั้งได้ แต่ตัวมันอยู่ไม่ถึง เพราะว่าตัวมันจะเสื่อมสภาพ ประมาณ 10 ปีมันก็จะมีการเริ่มเสื่อมสภาพ แต่จากการใช้งานในเครื่องซักผ้านะครับ อยู่มา 15 ปีแล้วก็ยังไม่เสื่อมสภาพยังใช้งานได้เฉย แต่ใน Data Sheet มันจะเขียนว่า ประมาณ 10 ปีมันก็จะมีการเสื่อมสภาพ ตัว microcontroller นะครับ มีขนาดตัวเล็ก เล็กสุดก็จะเป็น 8 ขาครับ ตัว 8 ขานะครับ ที่มีหน่วยความจำน้อยที่สุด ก็ยังสามารถตั้งได้เป็นล้านล้านปีนะครับ ตัว MCU พวกนี้จะกินไฟน้อยนะครับ ถ้าเรามีฐานให้มันกินเนี่ย มันสามารถอยู่ได้เป็นปีๆ แต่การเขียนโค้ดสั่งมันนั้นก็มันมีหลายตระกูลนะครับ ตระกูลใครตระกูลมันเบอร์ใครเบอร์มัน ดังนั้นโค้ดก็จะต้องมีโค้ดเฉพาะต่างๆกันไป การโปรแกรมมันก็จะต้องโปรแกรมด้วยเครื่องโปรแกรมโดยเฉพาะของตัวนั้นๆ หรือจะมีเครื่องโปรแกรมเมอร์แบบครอบจักรวาล ซึ่งใช้เครื่องโปรแกรมเมอร์ตัวเดียวสามารถอัดข้อมูลได้ทุกยี่ห้อนะครับ ทุกตระกูล ทุกเบอร์ หรือเกือบทุกเบอร์ อันนั้นก็ตัวเดียวอัดได้หมด สาเหตุที่ทำไมคนนี้ถึงชอบใช้ไอ้เบอร์นี้ หรือไอ้เบอร์นู้นทำไมใช้เบอร์ต่างๆกันไป เพราะว่าเขาอาจจะมีเครื่องโปรแกรมเฉพาะ มีโค้ดเฉพาะ ในเมื่อเขาไม่มีโค้ดเขาก็จะต้องใช้ตัวเดิมๆในการเขียนสั่งงานนั่นเอง เพราะว่ามีเรื่องการจำกัดในเรื่องการเขียนโค้ด คนคนหนึ่งอาจจะเขียนโค้ดของเบอร์นี้ได้ แต่เบอร์นู้นเขียนไม่เป็น ก็เลยต้องใช้อยู่เบอร์เดิม บางคนก็ไม่มีเครื่องโปรแกรม ก็ต้องใช้ตัวที่มีเครื่องโปรแกรม ดังนั้นก็จึงเป็นสาเหตุให้ใช้ในเบอร์นั้นๆนั่นเอง ตัวมันสามารถตั้งเวลาได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ส่วนจะตั้งเวลาได้ตามที่ผมบอกจริงหรือไม่ ผมก็จะแสดงให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นจอ LED ซึ่งไม่เกี่ยวกับความสามารถของตัวมันนะครับ คือตัวมันสามารถทำงานได้โดยต่ออุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้น มันก็สามารถตั้งเวลาทำงาน เช่นเปิดปิดไฟได้อย่างสบาย ล่วงหน้าได้เป็นปีๆ ส่วน LCD นี้กับ R พวกนี้ไม่เกี่ยว เพราะว่าผมเอามาเพื่อจำลองให้ดูว่ามันตั้งเวลาได้เป็นปีๆจริงหรือไม่ ส่วน LED ตัวนี้ก็เป็นตัวแสดงผลว่าเมื่อถึงตามกำหนดเวลาที่เราสั่งให้มันทำงาน มันจะต้องทำงานได้ เช่นเปิดปิดไฟ ผมจะสั่งให้มันเปิดปิดไฟ โดยตั้งเวลาไว้ล่วงหน้า คราวนี้ก็มาดูโปรแกรมนะครับ LED นี่ผมสั่งติดตรงนี้นะครับ LED เท่ากับ0ผมสั่งให้ LED มันติด การเขียนสั่งงานก็เขียนเป็นสัญญาณนาฬิกานะครับ มีวินาทีนะครับ มีนาที ถ้าครบ59นาทีก็ให้เข้ามาในนี้ และเมื่อครบ 23 ชั่วโมง ครบ 24 ชั่วโมงก็เข้ามาในวงเล็บปีกานี้ นั่นหมายความว่า 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วันนั่นเองครับ ทีนี้ผมต้องการจะแสดงให้ดู ผมจะแสดงเอาแบบสั้นๆก่อน 1 วินาทีครับ ผมก็จะเอา LED ให้ติดภายใน 1 นาที ก็คือ 60 วินาทีให้ติด ผมก็จะใส่ไว้ที่นี่ครับ LED นี่ก็คือตัวที่เราจะสั่งให้มันติด จากนั้นผมก็ทำการ compile จากนั้นก็ทำการแสดงผลครับ อันนี้ก็เป็นแบบจำลองนะครับ ผมก็จะทำการแสดงผล ทำการ compile ครับ 0 error 0 warning จากนั้นผมก็จะทำการจำลองให้ดู ผมก็จะกดเข้าไปนะครับ ผมจะทำการจำลองให้ดูครับ ตอนนี้ก็ถ้าได้1นาทีเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็คือชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือนาที อันนี้ก็คือวินาที อันนี้ก็คือวันนะครับ ตอนนี้วันยังอยู่ที่0อยู่นะครับ เพราะยังไม่ถึง1วัน เมื่อครบ1นาที LED ตัวนี้จะติดเนื่องจากผมใส่ไว้ในช่องของ1นาทีครับ เป็นการสั่งงาน1นาทีให้มันติด ให้อุปกรณ์นี้ ติดขึ้นมาครับ ติดแล้วครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ จะรู้ได้อย่างไรว่าที่ผมพูดนั้นจริงหรือไม่ อะไรกันมันจะตั้งได้นานขนาดนั้น ขนาดเป็นปีๆจริงหรือ ผมก็จะแสดงให้ดูนะครับ แต่การจำลองนั้นถ้าผมตั้งไว้ที่ เป็นปีๆก็คงจะรอดูกันเป็น1ปีไม่ไหวนะครับ ผมก็จะ ยุบเวลาลงมาให้เห็น คือย่อเวลานะครับ ผมก็จะทำการ ตั้งค่าเวลานะครับ ชั่วโมงนะครับ ให้ตั้งเป็น 23 ชั่วโมงเลยครับ ให้อยู่ที่ 23 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นาทีให้อยู่ที่ 59 นาทีนะครับ เพราะจะได้จำลองนานไม่นานนักนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ที่จะมาดูกัน จากนั้นผมจะให้ 30 วันให้ LED ติด ผมจะสั่งล่วงหน้าเลยนะ พอครบ 30 วัน LED ติดได้เลย 30 วันพร้อมเวลานะ เวลาอยู่ที่ 000000 แล้วก็ได้ 30 วันเป๊ะ ก็ให้มัน LED ติดนะครับ ผมก็จะตั้ง day นะครับให้เป็น 29 นะครับ เพื่อการจำลองที่รวดเร็วนะครับ ผมก็จะต้องสั่งมันนะครับว่า จุดนี้ผมก็จะต้องสั่งมันว่าให้ 30 วันนะครับ ถ้า วันที่ 30 เต็มๆให้ LED ติด จากนั้นก็ compile เสร็จแล้วผมก็จะเข้าไปจำลอง 29 นะครับ วันที่เวลา 23:59 น.แล้วก็ตอนนี้ก็มา 6 วินาทีแล้ว สังเกตนะครับ LED จะติด วันที่ 30 และเวลาจะอยู่ที่ 000000 LED LCD ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับ กับ LDD ที่ผมแสดงผลให้นั้นไม่เกี่ยวข้อง มันเป็นความสามารถของเจ้า MCU โดยแท้จริง ที่เอามาให้ดูก็เพื่อแสดงผลให้ดูแบบ จะชัดๆว่ามัน สามารถ สั่งงานได้ สูงสุดนั้นเป็นระดับ ล้านล้านปีจริงหรือไม่ สั่งได้แต่ว่ามันทำงานไม่ได้เพราะว่า ตัว MCU มันก็มีจุดเวลาที่มันจะเสื่อมสลายเมื่อเวลาผ่านไปหลายๆสิบปีมันก็จะเสื่อมสลายได้นะครับ แต่การตั้งโปรแกรมสามารถตั้งได้ครับ ติดแล้วนะครับ เมื่อวันเท่ากับ30มันก็จะติดนั่นเอง ไอ้ตรง day นี่นะครับผมตั้งค่าให้มันอยู่ในช่วงสามารถใส่ได้ถึง 65,535 วันนะครับ ผมจะ compile นะครับถ้า0 error 0 warning แสดงว่ามันโปรแกรมได้นะครับ0 error 0 warning นะครับ 65,535 วัน 65,535 วันนะครับ 65,535 วันหารด้วย365 วัน เท่ากับ1ปีนะครับ365 วันเท่ากับ1ปีเมื่อหารเราได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 179.5 ปีตีว่า179 ปี เฉพาะตรงนี้ก็179 ปีแล้วครับ แล้วผมบอกล้านปีได้ยังไงก็ ดูโค้ดก่อนนะครับโค้ดตอนนี้มันกินนิดเดียว15แรมหมดไป15ไบต์โค้ดหมดไปแค่730โค้ด730ถ้าจะทำเป็นล้านปีก็ทำได้อีกครับก็ เราก็ตั้งตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ตั้งตัวแปรที่ชื่อว่า อันนี้นะครับ unsigned int ก็คือ ค่ามันจะอยู่ที่0ถึง65535หรือ 10,000 หรือ 65,536 ค่า ผมจะตั้งชื่อ A ก็แล้วกันครับ ผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันจะได้ล้านปีจริงนะ จริงหรือไม่นะครับผมก็จะ เอาตัวนี้ออกไปก่อนครับ ย้ายตัวนี้ขึ้นมาข้างบนก่อน จากนั้นผมก็ถ้า 65,535 แล้วก็ให้ A ให้ A นะครับ ให้ A นะครับเท่ากับ ให้ A พัดไปครับ หมายความให้ A เป็น เพิ่มค่าขึ้นไป เพิ่มไป1แล้วผมก็สั่งให้ day เท่ากับ0เพื่อให้ day เริ่มนับใหม่ เริ่มนับวันใหม่นะครับ เป็นวันที่0แล้ว ก็จะต้องเริ่มนับวันกันใหม่ และเมื่อมันได้ 65,535 วันเมื่อไหร่ ตัวแปร a นี้จะเพิ่มค่าเป็น1เพิ่มค่าขึ้นไปอีก1แล้วก็สั่งให้ day เป็น0แล้วมันก็จะเริ่มนับ day ใหม่นับวันใหม่ a พัดพัด มันจะบวกทุกๆที่ได้ 65,535 วัน แล้ว a ตัวนี้ก็อยู่ในช่วง 65,535 หมายความว่าถ้า A เท่ากับ 1 เมื่อไหร่ ก็หมายถึง 65,535 วัน เราก็มาคิดกันนะครับ 65,535 1 ของ A ถ้าเป็น 1 เนี่ยจะได้ 6535 แล้วถ้า A ได้ 65,535 นะครับ คูณด้วย 65,535 เท่ากับ อันนี้คือวันนะครับ 65,535 อันนี้ก็คือวัน หารด้วยเท่าไหร่ครับ 365 วันดีครับ เท่ากับกี่ปีครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน อันนี้ก็ได้ 11 ล้านปีนะครับ 11 ล้านปีไปแล้ว แล้วสังเกตดูโค้ดนะครับ มันเท่าไหร่ครับ ถ้าเราตั้งเป็น 11 ล้านปี เราต้อง compile ดูนะครับว่าผ่านหรือไม่ 0 error 0 warning ผ่านครับ โค้ดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวครับ ตะกี้มัน 15.1 ไบต์เป็น 17.1 ไบต์นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เพิ่มกันนิดเดียวนะครับ ก็ใช้โค้ดไปแรมไปทั้งหมด 17.1 ไบต์ ROM ไป 743 ไบต์ จริงๆแล้วใช้ไม่ถึงนะครับ เพราะว่าผม ไปเอาเจ้า LCD เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะต้องเขียนโค้ด LCD เข้าไปในตัวมันด้วย ดังนั้น ก็เลยทำให้มัน กิน ROM กับแรมเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ใช้นิดเดียว มันก็ ตั้งเวลาได้เป็น 11 ล้านปีไปแล้ว ยังเหลืออีกเยอะครับ ทีนี้ผมก็จะพาไปที่ microcontroller นะครับ microcontroller ที่มีจำหน่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นตระกูลนะครับ ตระกูลของมัน สังเกตว่ามันก็จะมีหลายตระกูลนะครับ ส่วนขานะครับ มีน้อยสุดเท่าไหร่ครับ น้อยสุด น้อยสุดนะครับ น้อยไอ้ขาอยู่ตรงนี้นะครับจำนวนขา มันจะมี18มันจะมี14ขา18ขา20ขา24ขา28ขา40ขา44ขา100ขาโอ้โหเยอะแยะไปหมดแต่ต่ำสุดคือ8ขาครับ มันมีต่ำสุด8ขา ผมก็จะมาดูนะครับว่า8ขา หลังจากมาที่8ขาแล้วผมก็จะมาดูนะครับว่า มัน มีแรมต่ำสุด25ไบต์ครับ นี่ผมพูดถึงตัวเล็กจิ๋วสุดเลยนะครับคือ8ขาเท่านั้นเอง คือ8ขาเนี่ยมันสามารถนะครับ มีแรมที่25ไบต์นะครับ ตะกี้เราใช้แรมไป17ไบต์เองนะครับ 17.1 ไบต์เองนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีที่เขียนเยอะแยะเลยสำหรับไอ้แรมต่ำสุดไอ้ข้อมูลต่ำสุดนะครับ ที่มีให้ใช้นิดเดียวเนี่ย เราก็ยังสามารถสั่งงานได้11ล้านปี ส่วนรอมนะครับรอมตะกี้เราใช้ไปเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนครับ รอมใช้ไป743ไบต์นะครับ อันนี้รอมนะครับอันนี้768ไบต์นั่นก็หมายความว่าเรายังสามารถเขียนเข้าไปอีกได้ครับ ถ้าเป็น MCU นะครับตัว เล็กสุดคือ8ขา นี่นะครับ ตัวเล็กสุดนะครับคือ8ขาอย่างนี้ สามารถเอามาตั้งเวลาได้ นานเท่านานครับ ประสิทธิภาพมันสูงมากสามารถตั้ง วันที่ จะสั่งงานได้ด้วยครับ ไม่ธรรมดาครับ อันนี้ก็มันความสามารถสูงมากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น8ขาตัวเล็กๆหน่วยความจำมีนิดเดียวคือเล็กที่สุดนะครับในจำนวนที่เขาขายอยู่นะครับ ในท้องตลาดปัจจุบันนี้ มันก็ยังสามารถตั้งเวลาได้นานเท่านานครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ